สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้จะออกคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับ คอยติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับการใช้งาน BMS นะครับ รุ่น 1S 3 แอมป์นะครับก็คือตัวนี้ตัวเล็กๆนะครับ รุ่นนี้ใช้งานง่ายนะครับเพราะว่าเราเอาไปใช้ต่อกับแบตเตอรี่เพียง1ก้อนนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่น 18650 นะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็จะบอกถึงสเปคนะครับเบื้องต้นเพื่อเป็นข้อมูลในการต่อใช้งานนะครับ รวมถึงการต่อใช้งานภาคปฏิบัตินะครับ เดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมไปรับชมกันเลยนะครับ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปค คร่าวๆนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการใช้งานนะครับของ BMS นะครับรุ่นนี้นะครับ รุ่น 1S นะครับ ตัวนี้ 1S หมายถึงว่าต่อกับแบตเตอรี่ 1 เซลล์หรือว่า 1 ก้อน นะครับ มาดูขนาดกันก่อนนะครับ ความยาวทั้งหมดประมาณ 90 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จะมีขา 2 ขานะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นนิกเกิล สำหรับเรานำไปบัดกรีหรือว่า spot กับ ขั้วบวกนะครับ หรือว่าขั้วลบของแบตเตอรี่ตามที่ระบุไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆนะครับ ถ้าชาร์จไฟเต็มนะครับ ตัวนี้ ถ้าชาร์จได้ประมาณ 4.2 โวลต์นะครับ คือพูดง่ายว่าแบตเตอรี่ 18650 จะชาร์จเต็มอยู่ที่ 4.2 โวลต์นะครับ บวกลบ 0.05 โวลต์ จะตัดการชาร์จไฟนะครับ ข้อแรกนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ การป้องกันแบตเตอรี่เมื่อเราใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ถ้าไฟต่ำกว่าประมาณ 2.8 โวลต์นะครับ บวกลบ 0.1 โดยประมาณนะครับ จะตัดการจ่ายไฟนะครับ เพื่อ ที่จะรักษาสภาพนะครับของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ไม่ให้เสื่อมนะครับ คือถ้าเราไม่มีวงจร BMS ตัวนี้นะครับ ใช้ไฟไปเรื่อยๆ จนแบตหมดนะครับ มันจะมีปัญหาว่าแบตเนี่ยจะชาร์จไม่เข้าหรือว่าจะไม่จ่ายไฟนะครับทำให้แบตเสื่อมได้นะครับ เขาถึงพัฒนา BMS ตัวนี้กันมา BMS นะครับ ความหมายคือเป็นตัวจัดการนะครับ จัดการการชาร์จ ของแบตเตอรี่นั่นเอง ต่อไปครับ ป้องกันกระแสไฟฟ้าเกิน 3 แอมป์ BMS ตัวนี้ นะครับ ถ้าเราเอาไปต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนสำหรับแบตลิเธียมไอออนนะครับ เราจะใช้กับแบตที่ไม่เกิน 3 แอมป์นะครับ โดยปกติใช้ 2 แอมป์กว่า ถ้า 3 แอมป์เนี่ยเป๊ะเนี่ยก็ควรจะใช้ให้มากกว่านี้นะครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็จะป้องกันการลัดวงจรครับ การลัดวงจรเผื่อมีการช็อตอะไรประมาณนี้ครับ คำว่าช็อตเนี่ยช็อต ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าช็อตแบบว่า ตั้งใจให้ช็อตจนไหม้อะไรเงี้ย อันนี้ก็ป้องกันไม่ได้นะครับ ต้องบอกข้อนี้ไว้ก่อน แต่โดยส่วนใหญ่คือถ้าช็อตมันจะตัดทันทีครับ ตัดเร็วมากนะครับ ทีนี้มาดูขั้วการใช้งานนะครับ ก็จะมี ขั้ว P บวกนะครับ P บวก P ลบเนี่ยเป็นขั้วที่ต่อใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปต่อไปนะครับ แล้วก็ ช่อง B บวก B ลบเนี่ย B นี่ย่อมาจากแบตเตอรี่นะครับคือเอาไปต่อกับแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูรูปถัดมานะครับเพื่อความเข้าใจ ตรงนี้นะครับจะเขียนกำกับว่า P บวก P ลบนะครับ P บวกคือเราเอาไปต่อ ใช้งานเป็นขั้วบวกนะครับ P ลบก็คือเอาไปต่อใช้งานนะครับซึ่งการต่อใช้งาน นะครับกับการชาร์จไฟเป็นจุดเดียวกันนะครับ สายบวกพ่วงกันเลยครับแล้วก็สายลบพ่วงกันเลย เดี๋ยวไปดูในภาคปฏิบัติครับจะเข้าใจ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับเขาจะเขียนว่า B บวก B บวกคือเอามาต่อแบตเตอรี่นะครับในขั้วบวกตรงนี้ อันนี้แบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับสำหรับแบตลิเธียมไอออน สังเกตจะมี เหมือนเป็นรอยย่นตรงนี้นะครับ รอยขึ้นรูปตรงนี้เป็นขั้วบวก ฝั่งนี้ก็เป็นขั้วลบครับก็ต่อสายไฟมา เข้าตรงนี้เลยนะครับ หรือไม่ใช้สายไฟก็เอาตัวแผ่นนิกเกิลครับปกติแผ่นนิกเกิลตัวนี้มันจะเล็กกว่าแบตเตอรี่นะครับ รูปนี้ทำมาให้เห็นพอคร่าวๆนะครับ ก็จะหักตัวเนี้ย เข้าไปบัดกรีเลยแต่ถ้าท่านผู้ชมมีเครื่อง spot สำหรับแบตเตอรี่ ก็จะยิ่งง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการต่อใช้งานจริงครับว่าทำอย่างไรครับ เริ่มกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้งานนะครับตัวแรกก็คือ BMS นั่นเองนะครับ BMS ขนาด 1S หรือว่า 1 เซลล์นะครับ 3 แอมป์นะครับ วิธีการเลือกใช้งานคืออย่าง เราใช้ถ่านนะครับ 18650 ตัวนี้ขนาด 2 แอมป์นะครับ ดังนั้น BMS ที่เราเลือกใช้นะครับต้องมากกว่านะครับ ก็คือตัวนี้ 3 แอมป์ แต่ถ้าถ่านตัวนี้ นะครับสักประมาณ 3.5 แอมป์ตัวนี้ก็ควรจะมากกว่า 3.5 แอมป์อาจจะเป็นสัก 6 แอมป์อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วแต่ว่า BMS เนี่ยมีให้เลือก ในท้องตลาดขนาดไหนนะครับ วิธีการต่อนะครับ เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น 3 แอมป์ BMS 3 แอมป์ BMS 5 แอมป์หรือ 9 แอมป์เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ใช้หลักการเดียวกัน อุปกรณ์ตัวต่อไปครับสายไฟครับ ตัวนี้ผมใช้พวก สายไฟ AWG นะครับ ขนาด 20 นะครับ เวลาเราไปซื้อเขาจะบอกว่า AWG 20 นะครับจะเป็น พวกสายไฟเคลือบนิกเกิลครับ ตัวนี้จะอย่างดีหน่อย แต่ถ้าท่านผู้ชมทำทดสอบทดลองก็ ใช้สายไฟที่เป็นทองแดงฝอยก็ได้นะครับ ต่อไปครับก็เป็นอุปกรณ์ ในการบัดกรีนะครับหัวแรงบัดกรีนะครับ หัวแรงบัดกรีตะกั่วบัดกรี ฟลักนะครับฟลักนี้ต้องใช้เพื่อตรงนี้มันจะบัดกรียากซะหน่อยนะครับ เราก็ใช้ฟลักช่วย หรือปัจจุบันนี้จะมีพวกน้ำยานะครับน้ำยาจะทำให้ง่ายกว่าตอนนี้อีกนะครับ ต่อไปครับจะเป็นฉนวนนะครับ ฉนวน ตัวนี้เราจะมาแปะ กับขั้วบวกนะครับ เวลาเราบัดกรีพวกนี้ มันจะได้ safety ปลอดภัยนะครับไม่ให้ไอ้ฉนวน PVC สีฟ้านี่มันหดนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ขั้ว บวกนะครับ กับขั้วลบเนี่ยมันแตกกันอาจจะช็อตได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราทำงานพวกนี้นะครับ แนะนำให้ซื้อมาเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะบัดกรี เดี๋ยวให้เห็นขั้วก่อนเพื่อความชัดเจนนะครับ ฝั่งนี้นะครับขั้วบวกนะครับ ฝั่งนี้ขั้วลบ เราเอา BMS มาทาบก่อนนะครับ อันดับแรกเราต้องดูว่าขั้วบวกขั้วลบอยู่ไหนครับ B บวกนะครับอยู่ฝั่งนี้ B ลบ B ลบนะครับ B บวกอยู่ฝั่งนี้ B ลบอยู่ฝั่งนี้นะครับเราก็มาทาบฝั่งนี้ ก็ดูว่าประมาณไหน ประมาณนี้นะครับอยู่ท่านี้ คือเราจะต้องบัดกรีตรงหัวทั้งสองหัวสองข้างนะครับ ก่อนที่จะบัดกรีนะครับเราต้องเอาตะกั่วมาบัดกรีตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะได้บัดกรีง่ายนะครับ ได้แล้วครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ ยังบัดกรีไม่เป็นนะครับก็ย้อนกลับไปดูคลิปการสอนบัดกรีได้นะครับตอนนี้เราจะเอาอุปกรณ์จับยึดนะครับตัวครีมตัวเนี้ย จะได้ง่ายครับตรงนี้ ใช้หัวแรงแตะสักพักก่อนนะครับ 4-5 วินาทีแล้วก็เอานี้ป้อนเข้าไปครับ ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าจะบัดกรียากสักนิดหนึ่งนะครับ ต้องใช้หัวแรงบัดกรีที่ มีคุณภาพหน่อยนะครับ เอาละได้ละ ต่อไปครับ ตรงนี้ BMS นะครับเราจะ บัดกรีตะกั่วล่อไปก่อนนะครับเวลาบัดกรีติดกันเนี่ยมันจะได้ง่าย ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแผ่นนิกเกิลจะบัดกรีง่ายนะครับแตะปล่อยแตะปล่อย ตอนนี้พอครับ ก็มาฝั่งนี้ ไปได้ช้านะครับ ได้แล้วครับ ต่อไปครับเราจะ บัดกรีขั้วไหนก่อนเอาขั้วนี้ก่อนก็ได้ครับขั้วลบ ลบหรือบวกได้หมดนะครับขอให้บัดกรีให้มันถูกต้องนะครับ อ๋อลืมไปเพื่อให้ง่ายเราจะบัดกรี ขั้วบวกขั้วลบก่อนนะครับ ตรงนี้จุดบัดกรีจะเล็กมากนะครับก็ ค่อยแตะนะครับฝั่งนี้ก็บวก เราบัดกรีล่อไปก่อนนะครับ ก็ลบ โอเค ต่อไปสายไฟมาบัดกรีครับ ตอนนี้ผมปอกสายไฟมาแล้วนะครับตรงสายไฟเราก็ต้องบัดกรีด้วย ผมหนีบฝั่งนี้แล้วกัน จะพยายามให้เห็นทุกขั้นตอนนะครับ เอาละ เสร็จแล้วก็เอาสายไฟนะครับขั้วบวกที่เราบัดกรีเมื่อสักครู่เนี่ย มาบัดกรีนะครับถ้ามันยาวก็ตัดออกนิดนึง ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้ครับ ตรงนี้สำคัญนะครับอย่าผิดขั้วนะครับ เอาละ ต่อไปขั้วลบครับ โอเคครับแตะปล่อยแตะปล่อย คือเวลาบัดกรีเนี่ยให้เราบัดกรีสายเส้นที่ว่าจะเอาไปใช้งานก่อนนะครับ ถ้าเราไปบัดกรีคู่นี้นะครับเวลาเราบัดกรีคู่กลางเนี่ยมันมีไฟแล้ว ถ้าขั้วบวกขั้วลบมันแตะกันในสายไฟเนี่ยพอมันใกล้กันนะครับอาจจะช็อตได้นะครับ ทีนี้ เราก็ดูขั้วบวกครับ ดูขั้วลบนะครับอันนี้เราจะบัดกรีขั้วลบก่อน ต้องมาบัดกรีตรงนี้ ติดแล้วครับง่ายใช่ไหมครับ ถ้าเรา บัดกรีไว้ก่อนนะครับ ต่อไปครับตรงนี้ เราก็ทาบมาอย่างเงี้ย มันจะมาแปะตรงนี้นะครับ จะมาแปะตรงนี้ ตรงนี้เหมือนจะยาวนิดนึง ไม่เป็นไรครับเราก็ตัดออก ความละเอียดนิดนึงครับตรงนี้ เราควรจะเอาเทปใยสับปะรดนะครับ หรือว่า ถ้าไม่มีก็เอาพวกเทปสายทั่วไปแปะก่อนนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นวงจรนะครับ ถ้าจะงานไปอาจจะเกิดความร้อนแล้วก็แผ่นตัวนี้อาจจะ หดละลายได้นะครับป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับ บอกไปครับเทปตัวนี้คือ เวลาเราลอกออกนะครับมันจะ กาวไม่ค่อยติดนะครับ จึงนิยมใช้งานกับแบตเตอรี่นะครับ เรากะประมาณนี้ แล้วก็แปะเลย เอาละครับ ได้ทรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเวลาเราทำงานเนี่ย ระวังนิดนึงครับถ้าเราบัดกรีตรงนี้จะมีไฟละ นะครับจะมีไฟละ ดังนั้นขั้วหนึ่งเนี่ยควรจะเอาพวก เทปพันสายไฟนะครับ ติดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟนะครับว่าตอนเนี้ย ไฟตรงนี้ออกมาตรงนี้หรือยังนะครับ ขั้วบวกฝั่งนี้ขั้วลบฝั่งนี้นะครับ ดูแบตเตอรี่ก่อนมีเท่าไหร่ แบตเตอรี่มี 3.89 โวลต์นะครับ ไฟออกมาเท่าไหร่ครับ 3.89 โวลต์แสดงว่าเราต่อถูกต้องพร้อมใช้งานนะครับ ถ้าเราต่อผิดขั้วหรืออะไร ไม่ถูกต้องนะครับ ไฟจะไม่ออกตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ แบตเตอรี่ชุดนี้กับ BMS เหมาะกับไฟชาร์จที่ประมาณ 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์ 5.2 นะครับ เราจะทำการชาร์จนักไฟนะครับ เราจะมาทำการชาร์จแบตนะครับ ในที่นี้นะครับผมจะใช้โมดูลชาร์จแบตตัวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะทำคลิปแยกออกมาต่างหากนะครับ ตอนนี้เราเอามาใช้งานก่อนนะครับ ขั้วบวกสีแดงนะครับ เราก็ดูโมดูลเนี่ยขั้วบวกอยู่ฝั่งไหนครับ ตรงนี้เขียนว่าแบตบวกนะครับ ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ทำงานเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ เราต้องสังเกตขั้วบวกขั้วลบดีๆครับ เพราะอุปกรณ์บางตัวไม่มีตัวป้องกันนะครับ เอาละ ต่อไปครับขั้วลบ ผมดึง เทปพันไฟออกนะครับ เพื่อไม่ให้ป้องกันการช็อตกัน ก็ขั้วลบมาครับ ได้แล้วครับ ตอนนี้เราสามารถ ชาร์จแบตใช้งานได้นะครับ โมดูลตัวนี้ถ้าเต็มแล้วมันจะตัดการทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะวัด กระแสไฟให้ดูก่อน ตอนนี้ ขั้วบวกนะครับ เรายังไม่ได้ทำอะไรก็0โวลต์ครับ0แอมป์ครับ ต่อไปการชาร์จ เราก็ใช้สายนะครับไมโคร USB หรือว่าสายชาร์จมือถือทั่วไปนะครับ เป็นชนิดไมโคร USB นะครับ ผมก็เสียบปลั๊กนะครับตอนนี้ แล้วก็ จะเอาตัวนี้มาเสียบนะครับ สามารถชาร์จได้ครับ ไฟขึ้นนะครับ ไฟขึ้นสีแดง เดี๋ยวดูกระแสชาร์จนะครับ ว่าได้ประมาณเท่าไหร่ตอนนี้ กระแสชาร์จอยู่ที่ 1 แอมป์นะครับ 1.1 แอมป์ พอจะเห็นภาพการใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปประยุกต์ใช้อะไรก็ได้หลายตัวนะครับ อย่างเช่นพวก ชาร์จไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ แต่มันจะต้อง ทำอุปกรณ์เพิ่มเติม สักหน่อยนะครับ แล้วก็คำว่าเซลล์เดียวเนี่ยเราสามารถ ใช้ถ่านหลายก้อนมาต่อขนานกันได้นะครับ มาต่อขนานกันได้ แต่ว่าจะต้องเพิ่มสเปคการทวนกระแสของ BMS ตัวนี้นะครับ อาจจะเป็น 6 แอมป์ 9 แอมป์ 12 แอมป์ แล้วแต่จะมีขายใน ท้องตลาดนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมในระดับเริ่มต้นนะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ